สบายดีพี่น้อง มาสุขุสุคน
สบายดีจ้า สิพากันไปซื้อต้นไม้ไปปลูกพี่น้องซื้ออันต้นหน่อไม้นะไปปลูก ให้สาวแปงเป็นคนพาไปกับผัวเราก็ใจดีขนาดได้พาไปซื้อ ผู้เพิ่นก็นั่งอยู่ด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คนนี้ก็น้องนาง
สบายดีพี่น้อง
นางก็พาขับรถ สาวแปงก็นั่งด้านหน้าเด้อจ้าเด้อ ทั้งพุ่น
สบายดี เห็นได้ยินตัวเสียงเด้อ
แล้วก็ด้านหลังก็สิเต็มไปหลายคนขนาดพี่น้อง น้องลุงก็อยู่อันทางหลังนำน้องนัด เต็มท้ายรถ
สาวน้องหันหน้าใส่แดดเลยเนาะ
สบายดีจ้า อ้นก็ได้มาเบิ่งหน่อไม้สิไปปลูกหลังบ้านเด้อจ้าเด้อ
ขายมาแล้ว
มากับสาวแปง สาวแปงเป็นคนพา เป็นคนพาสิมาเลือกอันหน่อไม้ มากันกะหลายคนพี่น้อง เต็มหลังรถเลย ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ต้นคู
ไปเลยครับ
ต้นเท่าไหร่ก่อนเนี่ย ฮะ ต้นเท่าไหร่นี่ ต้นละ 20,000
หน่อบ่งเอาจักลำไอ้อ้น เอาจักต้นใช่หรอ
นี่ได้ทานเจ้าขายต้นไหมหรือ ต้นละ 20 คือกัน
พี่น้อง
เอาสิเอาไปจุ่มใส่กันนะ จุ่มหนึ่ง สาม
ปลูกที่นั่นเนาะ
ฮะ
ปลูกที่นั่นเนาะ นอนลงปลูกแบบนั้นเนาะ
จุ่มหนึ่งเขากะว่าสิใส่จักเหงา
ใส่เหงาเดียวก็ได้
นั่น
ได้แม่ มันน่ะมัน
แตก
แตกเองมัน บ่ว่างยายคนปลูกปีเดียวเฮือนยา
เอาหมูก่อน
สองต้น สองเหรอ สองเหรอ
เอาต้น พอเท่าไหร่ พอละ 20,000
บ่หลุดบ่ นั่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดอยู่พี่น้อง
อันนี้หน่อยังเลยนะ ตัวนี้บงหวาน
มันบงหวาน มันจะแซ่บได้
อ้าว ก็บงหวาน อันนี้ว่าบงหวานเดียวกัน หวานเลย
บงหวานส่วนหลายคั่ว
มื้อคืนนี่หั่นเขาปิ้งให้กิน
หม้อบงหวานน่ะกินดิบเลย กินกับแจ่วหมากเผ็ด พริก อันเฮ็ดแจ่วส้มจ้ำเลย
เจ้าสิเอาจักยอด จักกอ สามกอ ตัวนี้เด้ หน่อยังเลี้ยงน้องธรรมดาบ่
หน่อเลี้ยงน้องธรรมดาบ่ หน่อหยังอันนี้ฮะ
อันนี้เด้ เจ้าบ่เอาบ่ตัวนี้นะ หน่อไม้หยังเลี้ยงน้องบ่
แม่น เลี้ยงน้อง
หน่อไม้สังไพรบ่มีเนาะ
ไม้สังไพร ไม้สังไพรมันมีนะ ต้นมันบ่ได้มักเลือก
เอาสามเลยเนาะ เอาสาม สามเนาะ
เลี้ยงน้องเลี้ยงอ้ายเลี้ยงวัดขนาด ไม้สังไพรนี่แหละก็บ่มักเลือก ยังเหลือสามต้น
เออ ว่าจะคือบ่หน่อสังไพรนำ
สังไพร สังไพรมันบ่
อันนี้เอาใส่กิน
กินเลย
ไม้สังไพรแล้วมันหกมาซื่อๆ สาม
หมดเลย
อันเรียกน้องกะเอาจักต้น เอาสามต้น 50
50,000 เด้อ
อ้าว ต้นหายซะ เออ เออ
แค่นี้
คุ้มละกอ คุ้มละกอก็ได้ น้อง
เฮ็ดต้นละกอ บ่เฮ็ดดอกต้นสองกอ เงาละกอ
เงาละกอมันก็ใหญ่คือกัน แต่เจ้าคือบ่เอาลงไปนั่นน่ะ มันออกมา
ดอกเข็มบ่ บ่เอามาทิ่มมันแทง
เอา ดอกเข็มกะสมองแหลม แต่ว่ากิน
ข่อยบ่มีขี้ดินแล้วข่อยให้เจ้าปลูกข่อยกินนำ
ฮะ
เจ้าให้ข่อยกินนำ
บอกไปแล้ว
บัดนี้ บ่ดี บ่ดี นี่ มาอยู่นำกันกินกัน ดินเจ้าแล้วกันนำกัน เออ
เออ
กินนำกัน
เออ แม่ก็เกรงใจแล้วก็แนวนี้ ต้องเกรงใจซื้อแต่ว่าแม่พี่น้อง
คันมาเห็นมัน โอ้ มันเป็นนอกเนาะ
แม่น้องนางใหญ่ น้องนางน้อยละซื้อหน่อไม้ให้เอื้อยอ้นเด้อจ้า
ข่อยซื้อปลูกอยู่ในขี้ดินเขามันงามดีหรอ ข่อยก็เคยซื้อปลูกแถวข้างๆ เฮือนข่อย ข่อยปลูกหลายๆ
เออ เพิ่นปลูกแล้วมันบ่ขึ้น เพิ่นปลูกเฮ็ดผู้อื่น ผู้อื่นปลูกให้ละได้
บ่ ข่อยบ่มีที่ดินปลูก ข่อยไปย้ายปลูกแถวคนข้างเฮือนข่อย
แม่นจะกินยามใดเอามาแกงกันเนาะ
แต่เขาจะว่าว่า
ต้นละ 20 ก็มีผัดน้อยๆ พี่ เอาโลด เอาโลด
แบบบารมีบ่
เออ ขอปลูกแหน่เด้อ ใผอยากมากิน ปลูกจนเป็นแถวเลย เจ้าของเฮือนเขาก็บ่ปาก เดี๋ยวนี้สิ โอ้ ฉันสิกิน
ดินข่อยน้อย
โอ้ย
ຕົ້ນຫຍັງ ໝາກກ້ຽງບໍ່ນະ?
ໝາກນາວ ໝາກນາວ ໝາກນາວ.
ວ້າ ເອົາເລີຍ ໂອ້ຍ ໝາກຂີ້ຫູດພຸ້ນລະວະ ເຈົ້າເອົາ.
ຂີ້ຫູດເພິ່ນກໍເອົາເລີຍ.
ຂີ້ຫູດໄດ້ແລ້ວບໍ່? ຂີ້ຫູດໃສ່ປະຈຳ.
ເອີ ໝາກນາວບໍ່ປານເດ້ ໝາກຂີ້ຫູດ.
ຂີ້ຫູດໃສ່
ຂີ້ຫູດມີລະເດ້ ມີເດ້ ຢູ່ປູກໄວ້ໃນດິນເຈົ້ານະ ອັນໜຶ່ງແຫຼະ ໃນດິນຂ້ອຍກໍມີອີກຕົ້ນໜຶ່ງແຫຼະ ແຕ່ປູກພ້ອມກັນຫັ້ນ. ຂອບໃຈເດີ.
ສາວນາງນ້ອຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສາວນາງນ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ
ມາຊື້ຕົ້ນໄມ້ມາປູກ.
ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ນາງໃຫຍ່ນາງນ້ອຍສາວຜູ້ໄທເດີຈ້າ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຊື້ໜໍ່ໄມ້ໃຫ້ປູກ.
ເບິ່ງສາວແປງຄ່ະພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາມານີ້ຍັງຊື້ໃຫ້ອີກ. ໂພດ
ມັນເປັນປ້າວ່າມັນແກງປ້າວ່າ
ເນາະ ມັນຢູ່ໃກ້ກັນເດ້.
ແມ່ນ.
ເປັນຮົ້ວຂອງຂ້ອຍ ບັດປະຕູເຂົາໄຂຕະຫຼອດເລີຍ.
ເອີ
ເຂົ້າໄປກໍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ແມ່ນແຫຼະ ເປັນກໍໄປສັບມາກິນໂລດ.
ສັບບໍ່ສັບກໍແກງຊຸມອີກຊ້ຳນາ.
ນັ້ນແຫຼະ ໄປໆ ບາດນີ້ໄປເບິ່ງຕາຕອນປູກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບາດນີ້.
ໄປໃສ?
ສະບາຍດີຈ້າ ເຂົ້າຕະຫຼາດຕໍ່ຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກມາແຕ່ຊື້ໜໍ່ໄມ້ນະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມາເລາະຊື້ແນວກິນກັບເຂົ້າຕູ້ເຢັນນະສາວ.
ເຂົ້າໃນພຸ້ນ. ເພິ່ນຊິພາກັນໄປເລາະຕະຫຼາດ ຈັກເພິ່ນຊິຊື້ຫຍັງ ນ້ອມ. ດຽວໄປເລາະເບິ່ງວ່າເພິ່ນຊິຊື້ຫຍັງເດີຈ້າ. ປ້າໂຫ ເຄື່ອງນຸ່ງຂອງຖືມີແຕ່ໂຕງາມເນາະ ສາວນ້ອມເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົານຸ່ງບໍ່ໄດ້ດອກ.
ເອີ ເຮົານຸ່ງບໍ່ໄດ້ ເຮົາອ້ວນ.
ໄດ້ແຕ່ແນມເຮົາ
ໄດ້ແຕ່ມອງເນາະ
ແຕ່ທຳອະໄລໄມ່ໄດ້. ໄປຊື້ເບິດແລ້ວ.
ສີດຳຂ້ອຍມັກຂະໜາດເລີຍ. ໄດ້ຢາມັນເຈົ້າຢາກໄດ້ສາວນ້ອມ ຮ້ານນີ້ກໍມີ. ບາດນີ້ມາບາງທາງນີ້ມັນຊິເປັນຕະຫຼາດສົດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບາດນີ້ສອງຫຼານເພິ່ນຈັກຊິພາກັນຊື້ຫຍັງ. ຊື້ຜັກຫອມ
ຫອມບົວຫອມປ້ອມພີ່ນ້ອງ.
ຕະຫຼາດ.
ໂລໜຶ່ງ 7,000 ກີບເດ້.
ສຽງກໍຢາກນອງ ຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຽງນອງກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ. ສາວນອມຕົກໃຈພີ່ນ້ອງ <laughs> ໂອນຫຍອກເພິ່ນ. ຈະຕົກໃຈບໍ່ສາວນອມ? ຈະຕົກໃຈບໍ່? ຈະຕົກໃຈ ຂ້ອຍວ່າກີ້ນີ້ຕາເຈົ້າ ຕາເຈົ້າໂລອອກກີ້ນີ້. ເພິ່ນ ຂອງກໍຈະຕົກເມື່ອກີ້ນີ້ ໂອນລະວ່າຫຍອກເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ສົງໄສຄຽດບໍ່ຈັກ ໜ້າບູດ. ໂອນຊິຊື້ຈິລໍບໍ່ຈັກພີ່ນ້ອງ.
ຈັກໂຕ?
ເອົ້າ ກໍ 70 ຫັ້ນແຫຼະ 20,000.
ສຽງຕູ້ກັບຜູ້ນັ້ນກໍເປີດ ຜູ້ນີ້ກໍເປີດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະທະກັນ. ໂອນຊິຊື້ຈິລໍ. ເຈົ້າຊື້ຈັກພັນໂອນ?
20,000 70 ໂຕ.
20,000 70 ໂຕ ກໍປະມານ 70 ກວ່າບາດ 70 ໂຕຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງ ເປັນເງິນໄທກະແມ່ນແລ້ວເນາະ ສາວນ້ອຍ ປະມານ 70 ບາດເນາະ 70 ບາດ 70 ບາດກະ 70 ໂຕ ສ່ຳໂຕລະບາດ. ຂອງຄ້າຂອງຂາຍພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດຫຼັກ 8 ຕະຫຼາດຫຼັກ 8 ສະຫວັນນະເຂດເດີ. ໝາກສະໄລເນາະ ໜໍ່ໄມ້ ໝາກຖົ່ວ ໝາກຂາມ ປົ່ນຈິລໍ. ຕະຫຼາດຫຼັກ 8 ສະຫວັນນະເຂດ ກວ້າງຂວາງບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
125 ບໍ່? 125 ໄດ້ບໍ່? 125,000.
ໂອນເພິ່ນຊິຊື້ໄກ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ເປັດບໍ່ໂອນ?
ເປັດໄກ່.
ບັດນີ້ກໍອອກມາຈາກຕະຫຼາດແລ້ວຈ້າ ຂຶ້ນລົດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ກໍຊິໄດ້ເມືອແລ້ວເດີຈ້າ. ລາໄປກ່ອນເດີຈ້າ ຂອບຄຸນທຸກໄລທຸກຄອມເມັນເດີຈ້າ. ຂອບຄຸນນັ້ນສາວແປງກັບຜົວນຳເດີຈ້າ ຊື້ໜໍ່ໄມ້ໃຫ້ອ້ນເມືອປູກຈ້າ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ລາໄປກ່ອນຈ້າ. ຝາກຊ່ອງນາງໃຫຍ່ນາງນ້ອຍສາວຜູ້ໄທແດ່ເດີຈ້າເດີ. ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມເພິ່ນແດ່ເດີຈ້າເດີ. ບາຍບາຍ.
ບາຍຈ້າ.
ອ້ນນ້ອຍ.
ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.
ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເດີ.
ບາຍບາຍ ສາວແປງ.
ບາຍ.